เมื่อนี้สิได้หน่อยหรือได้หลายโปรดติดตาม
ครับบังสันติสุข
บ่ไลวัง สิไลไผ
ครับบังสันติสุขนะครับพี่น้องครับเลขกำกับยี่สิบหกสิบนะครับอ่ะชนกันนะครับ
ลงซาซาตกใจใจอย่างนี้หลาย วังสันติสุขจากเมืองคอ ขอที่เพื่อนจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ไป
ไปลูกไป
ไปไปลูกไป
ตามไป
ที่รี่เลยนะครับ
บ่ไลวังสิไลไผ
ที่นี่เลย
ที่รี่เลยนะครับสวยงามมากๆนะครับการเดินทางนะครับ
การเดินทางเยี่ยมมาก
วังสันติสุขนะครับ กลับไปดูครับไป
ทางดี ลามไปลามไป ลามไป กับเราไปซื้อเสีย อึดเต็มเยอะ เบรก ไปเรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับวังสันติสุขอ่ะ
วางหางเอ๊ะ
วางหางเดียวนะครับ
หางดี
ใช่ใช่มาขอจะรวมนะขอจะรวมไปเร็ว แจ๋วนี่ ต่อสี่ร้อยนะครับนี่
โยกเบาๆลงเบาๆ
วังสันติสุขนะครับ
เบียดซ้าย
อาเบียดขวาเบียดขวาตลอด
สองร้อยพัน
โน้นั่นบ่
เขาสองก้อนเขาต้นกลางกลาง ก็ไม่ได้ก็จะมี สามร้อยพันไป
สามร้อยพันไปแล้วนะครับพี่น้องครับ
ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละ
ครับรุ่นเลขสี่ร้อยเลยนะครับ รุ่นเลขสี่ร้อยเลยนะครับสำหรับวังสันติสุขนะครับสดใสมากๆนะครับ
สดใสมากมาก
เออมันยังเอาหัว
กับเราไปขยับเลยนะครับขยับเลยทางเจ็ดโลสูง กับเรื่องการตลาดคุยเสวนาเลยพอ คุยเสวนา สามในสามสิบ
โอเคครับ
อ่ะรอเลขสุดท้ายเลยนะครับสำหรับวังสันติสุขนะครับพี่น้องครับ
ลงไป
เขียวนะครับ เขียวเขียวครับ